อดีตที่บางทีเขารู้สึกว่าเขาเสียดายที่ไม่ได้ทำอย่างนั้นอย่างนี้หรืออดีตจากความผิดพลาดบางทีช่วงหนึ่งพออายุมากๆขึ้นพอได้มาใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายกลับกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันเหมือนมันผุดขึ้นมาแล้วมันก็มารบกวนจิตใจอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์มีคำแนะนำยังไงไหมครับ
ผมเข้าใจว่านี่คือสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่พอเรามีความยึดมั่นผูกพันว่าจริงๆผมก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผม
ครับ
ทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมมีความรู้สึกดีที่ผมได้ไปทำสิ่งนั้นและผมประสบความล้มเหลว เพราะความล้มเหลวที่ว่านั้นนะครับมันเป็นความหมายที่สำคัญมากเช่นผมยังจำภาพเหตุการณ์หนึ่งได้ <laughs> ว่าสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยผมเริ่มต้นจากการรับจ้างเก็บน้ำยางพาราแล้วก็มากรีดยางพาราแล้วก็มีความฝันว่าผมจะต้องเป็นเจ้าของสวนยางพาราให้ได้ ในความหมายเพราะฉะนั้นตอนที่ผมกรีดยางพาราอยู่ผมจึงใช้เงินที่ได้มาจากการรับจ้างกรีดยางเนี่ยมาลงทุนในการทำสวนยางพาราเป็นของผมเองนะ
ครับ
และผมก็ปลูกต้นยางใช้เงินทั้งแทนที่จะเอาเงินนั้นไปใช้เที่ยวไม่ได้ใช้เลยลงทุนไปหมดเลย แล้ววันหนึ่งเมื่อต้นยางพาราผมอายุประมาณสัก5 ปี4 ปีเกือบ5 ปีเนี่ยครับซึ่งกำลังสวยงามปีที่6นี้ผมจะกรีดแล้วประมาณนี้แหละครับแล้วก็มีไฟไหม้สวนยางพาราและสวนยางพาราเขาต้นยางพาราแม้มันจะไม่ตายแต่ถ้าไฟไหม้เนี่ยผิวของมันก็เสียแล้วกรีดไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับผมรู้สึกเจ็บปวดเป็นที่สุดเจ็บปวดแบบสุดๆเลยในชีวิตของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ความฝันมัน
ครับ
ไฟไม่ได้ไหม้เฉพาะต้นยางพาราแต่ไฟไหม้ความฝันผมหมดสิ้นเลย และผมก็ไม่เคยกลับไปในแผ่นดินที่ผมเคยเป็นเจ้าของสวนยางพาราผมรู้สึกผมหนีให้พ้น
ครับ
ผมไม่อยากยุ่งกับมันอีกแล้วจนกระทั่ง ก่อนที่ผมจะเกษียณอายุราชการหรือหลังเกษียณไม่แน่ใจนะแล้วผมไปบรรยายที่มหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีพออาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งได้รับรู้ว่าผมเคยมีสวนยางพาราซึ่งอยู่ไม่ห่างจากมหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเท่าไหร่นะบอกอาจารย์อยากจะกลับไปในที่ซึ่งอาจารย์เคยเป็นเจ้าของไหมผมบอกว่าถ้าอาจารย์จะพาไปก็ยินดีไปเขาบอกผมอยากพาอาจารย์ไปแล้วก็ขับรถพาผมไปจนกระทั่งหาจนเจอเพราะมันภูมิประเทศมันเปลี่ยนไปเยอะเลย
ครับ
จากสมัยผมซึ่งมันเป็นป่าเป็นอะไรตอนนี้มันเป็นบ้านคนแต่จะใช่เราก็หาเจอเมื่อหาเจอแล้วผมก็บอกว่าโอเคผมเข้าไปในสวนยางผมเล่าให้เขาฟังว่าเมื่อก่อนตรงนี้เป็นลำธารลำเหมืองใหญ่นะมีแอ่งน้ำใหญ่มากตอนนี้ไฟไหม้สวนยางผมตักน้ำจากแอ่งน้ำตรงนี้ไปดับไฟดับไม่จบไฟไหม้หมดผมมานอนร้องไห้อยู่ที่จอมปลวกตอนนี้ไม่เป็นจอมปลวกแล้ว
อืม ครับครับ
และผมยืนตรงนั้นแล้วน้ำตาผมไหลออกมาสักพักเงียบไปสักพักหนึ่งอาจารย์ท่านนี้ยืนข้างหลังผมท่านไม่ส่งเสียงไม่ขยับตัวเลยจนกระทั่งผมมีน้ำมันนานแล้วผมจึงเช็ดน้ำตาและหันมายิ้มให้แกและขอโทษได้ที่ผม ก็บอกแล้วเขายกมือไหว้ท่านยกมือผมแล้วบอกว่าถ้าไฟไม่ไหม้สวนยางพาราอาจารย์ผมคงไม่มีบุญได้พบเจออาจารย์นะครับ
อืม
ทันทีที่เขาพูดเช่นนี้ผมบอกใช่ใช่
เออ
มันเป็นความงดงามอันแสนวิเศษในวันนี้ที่ไฟไหม้สวนยางพาราของผมถ้าไฟไม่ไหม้สวนยางพาราผมคงเป็นตาแก่คนหนึ่งซึ่งคงมีลูกมีหลาน
กำลังกรีดยางที่
กรีดยางอยู่แถวๆนี้ครับ ความรู้สึกแบบนี้มันเป็นความรู้สึกที่ผมจำภาพมีความหมายที่อยากจะบอกว่าทุกสิ่งเมื่อมันผ่านไปแล้วเกิดขึ้นแล้วมันงดงามมันงด
นั่น
แม้กระทั่งสิ่งที่ในสมัยนั้นเราเคยเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสเราเคยผิดพลาดอย่างไม่สามารถที่จะให้อภัยได้แต่วันนี้เมื่อผ่านไปแล้วมันคือความหมายของชีวิตที่ทำให้เกิดภาพที่งดงามขึ้นมาในชีวิต
อืม ถ้าจะอธิบายวิธีการคิดแบบนี้มันเป็นวิธีคิดแบบไหนครับอาจารย์
คือจริงๆมันมีความหมายนี่ผมพูดตามหลักพุทธศาสนาก็แล้วกัน
ครับ
เผื่อท่านผู้ฟังหรือผู้ชมที่เป็นชาวพุทธจะได้เข้าถึงความหมายที่ด้วยในพระพุทธศาสนาเราจึงบอกว่ามันมีจิต ที่มันเป็นกุศลและอกุศล
อ่า
อกุศลเรามองในแง่ไม่ดีนะกุศลมองในแง่ดีแต่ผมประทับใจภาพของความหมายที่พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบ
อืม
ว่ากุศลหรือจิตที่เป็นกุศลเนี่ยมันมีจิต ที่ชาญฉลาด เปรียบประดุจดังนายมาลาการ ร้อยเรียง ดอกไม้หลากสีต่างรูปทรงให้กลายมาเป็นพวงมาลัยที่งดงาม จิตที่เป็นกุศลก็คือเราหยิบเลือกร้อยนึกถึงภาพนั้นดอกไม้โอ้มันมีหลายสีหลายกลิ่นแต่สุดท้ายมีช่างร้อยพวงมาลัยที่เขาเก่งอะ
ครับ ครับ
เขาสามารถเลือกสรรดอกไม้มาร้อยเป็นพวงมาลัยที่งดงามได้ ผมชอบใจอุปมานี้มาก เพราะอธิบายความหมายของจิตที่เป็นกุศล ที่สามารถเลือกร้อยเรียงกระทำกรรมกายวาจาใจของเราเนี่ยครับให้มันกลายมาเป็นความหมายที่งดงามขึ้นในชีวิตได้ผมว่าใจนี่คือหัวใจสำคัญของการมีชีวิตอยู่นี่คือเหตุผลว่าทำไม ในพระพุทธศาสนาจึงสอนให้คนเนี่ยนะครับบำเพ็ญกุศล สลายละเลิกอกุศล ละเลิกอกุศลคือละเลิกอะไรละเลิกความโลภความโกรธความหลงเพราะฉะนั้นความหมายที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะครับในชีวิตของเราจิตของชีวิตมิได้มีอะไรมากไปกว่าเลือกที่จะกระทำกรรม คำถามคือเราจะเลือกกระทำกรรมในแรงผลักของอกุศลหรือกุศล ถ้าเป็นแรงผลักของอกุศลก็ทำไปตามความโลภความโกรธและความหลง
ครับ
ถ้าเราทำด้วยจิตที่เป็นกุศลทำไปได้สิ่งที่มันเป็นเมตตาทำไปได้สิ่งที่มันเป็นจาคะทำไปได้สิ่งที่มันเป็นปัญญา เพราะฉะนั้นความหมายของจาคะเมตตาปัญญาคือแรงผลักให้เราทำสิ่งที่มันเป็นความหมายที่งดงามของชีวิต
ฮะ
เพราะฉะนั้นแน่นอนบางครั้งบางคราวเราจะเผลอไผลทำในสิ่งที่เป็นอกุศลแต่สุดท้ายเมื่อผ่านไปแล้วเพราะอกุศลนั่นจึงสอนให้เรารู้ว่าสิ่งที่มันเป็นกุศลมีความหมายเช่นไรใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ความหมายเช่นนี้มันเป็นการเรียนรู้ที่แสนวิเศษมากว่าวิเศษจนกระทั่งว่าตอนที่เราเรียนรู้แรกๆเราอาจจะสัมผัสอะไรหยาบๆแต่พอผ่านมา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 เราค่อยๆที่จะเรียนรู้ที่จะสัมผัสมันอย่างมีมิติที่ละเอียดลุ่มลึก และนี่คือเหตุผลว่าทำไมความแก่ชราจึงเป็นความหมายที่งดงามเพราะความแก่ชราคือการสั่งสมบทเรียนประสบการณ์ต่างๆมาจนถึงวันหนึ่งโดยที่ไม่ต้องมีใครบอกเลยเราจะรู้เองเราจะรู้เองนะครับว่าเราควรจะเก็บสะสมอะไรไว้หรือควรจะสลายอะไรไปความโกรธที่มีอยู่ในใจ
ครับ
มันควรจะละลายให้หายไป ความเมตตาอาทรต่อสรรพสัตว์ต่อผู้อื่นควรจะเพิ่มพูนมากขึ้นผมก็จะว่านี่เป็นเรื่องปกตินี่เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นตอนที่ผมออกเดินทางผมจึงบอกผมจะเดินทางออกจากความโลภความโกรธความหลงให้ได้ ผมจะเดินไปหาสิ่งที่มันเป็นจาคะเมตตาปัญญาให้ได้ผมไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านี้เลยทีนี้ความหมายแบบนี้ ถ้าเราเดินทางท่องเที่ยวโลกใบนี้ด้วยความหมายนี้ผมก็จะว่าเมื่อเราจบโปรแกรมทัวร์เราจะมีความสุขเป็นล้นพ้นที่สิ่งหนึ่งครั้งหนึ่งที่เราเคยมีความหงุดหงิดรำคาญ และวันนี้เราไม่หงุดหงิดรำคาญครั้งหนึ่งเราเคยรู้สึกแย่มากเมื่อมีคนเอาอะไรไปจากเราแต่วันนี้เรามีความสุขเป็นล้นพ้นที่เราได้แบ่งปันให้เขาเพราะสิ่งที่เขาได้ไปจากเราถ้าเราคิดว่าเขาขโมยเราเป็นทุกข์มากนะ แต่ถ้าเราคิดว่าเราให้เขาเราเป็นสุขมากเหมือนกันนะของเท่าเดิมเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตีความว่าอย่างไร
อืม แสดงว่าในความหมายของอาจารย์ก็คือว่า ในช่วงวัยบั้นปลายแบบนี้ถ้าสิ่งบางอย่างที่มันผุดขึ้นมาแล้วมันเป็นความเศร้าความผิดหวังแบบนี้มันก็เหมือนกับเราต้องเป็นฝ่ายเลือกดอกไม้เองใช่ไหมครับอาจารย์ในการจะเอามันมาร้อยอะไร
รอย เอามา ให้มันมีความหมายเป็นพวงมาลัย
อาครับครับคือเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกมัน
ใช่เรามี นี่แหละคือความสามารถพิเศษของมนุษย์เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกสัตว์ดอกไม้เพื่อมาร้อยให้เป็นพวงมาลัย
อืม ถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ